สวัสดีครับ วันนี้นุกจะพามาชงมื้อเช้าสูตรใหม่ โดยเป็นสูตรบานอฟฟี่ครับ มีคนไหนเคยกินบ้างครับ ขั้นแรกนุกก็จะใส่น้ำก่อนนะครับ น้ำนี่ก็ต้องเป็นน้ำที่กรองจากเครื่องกรอง eSpring นะครับ ใส่ไปเลย สามร้อย ถ้าเป็นน้ำ eSpring เนี่ยมันจะให้รสชาติที่หวานนะครับ มันก็ยิ่งทำให้มื้อเช้าของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้น นุกจะใช้เป็นบอดี้คีรสกล้วยนะครับ ผสมกับบอดี้คีรสกาแฟสูตรเก่า นุกจะผสมอย่างละครึ่งซองนะครับ โดยบอดี้คีรสกาแฟสูตรเก่าครึ่งซอง และบอดี้คีรสกล้วยสูตรใหม่น้ำตาลลดลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกครึ่งซอง รสนี้นุกบอกเลยครับว่าอร่อยมาก มันจะให้ความเข้มข้นของกาแฟ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมกล้วย เป็นบานอฟฟี่จริงๆครับ กินกับน้ำเย็นๆในตอนเช้าเนี่ยสดชื่นมากเลย นุกใช้เวลาชงแค่สองนาที แล้วก็กินอีกสองนาทีล้างอีกหนึ่งนาที สรุปมื้อเช้าเนี่ยแค่ห้านาทีเองครับ ครบจบได้สารอาหารครบห้าหมู่ครับ มีแคลอรี่น้อยด้วยแค่สองร้อยห้าสิบแคลเอง แล้วก็ตัวมื้อทดแทนนะครับ มีทั้งหมดห้ารสชาติ มีรสชาติเบอร์รี่ รสชาติกล้วย รสชาตินม รสกาแฟ แล้วก็รสโกโก้ครับ สำคัญเลยเจ้ามื้อทดแทนอาหารตัวนี้นะครับ อยู่ท้องอิ่มนานไม่หิวจุกจิก เพราะว่าให้กากใยไฟเบอร์ อย่าลืมใส่โปรตีนเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้รับโปรตีนให้ครบตามน้ำหนักตัวในแต่ละวัน นุกจะใช้เป็นโปรตีน all plant นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลไขมันและคอเลสเตอรอล แล้วก็หนึ่งช้อนปาดไปให้พอดีแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ใส่โปรตีนไปเนี่ยไม่ทำให้รสชาติเสียแน่นอนครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มโปรตีนด้วย โดยโปรตีนขาวที่ใช้เนี่ยก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบทั้งเก้าชนิดเลยนะครับ กรดอะมิโนที่จำเป็นก็คือกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์หรือผลิตขึ้นได้เองครับ พอเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็เขย่าให้เข้ากันครับ เราก็จะได้บานอฟฟี่มื้ออร่อยๆในตอนเช้าครับ สำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักปรับการเผาผลาญด้วยมื้อทดแทนอาหารและโปรตีนและสารอาหารนะครับ กับผู้เชี่ยวชาญด้วยโปรแกรมของทีมชาติ ทักแชทมาได้เลยครับ ยินดีครับ